อ่า สวัสดีค่ะทุกคนมาอีก
ตอนนี้กำลัง
มาเราไปดูไม้สะสมกัน
ทำ ทำ
เราไปดูไม้สะสมกันทุกคน นี่
ทำอยู่เอ้ย มึงทำสวนอยู่
นี่ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือไทย
ไทคอนตอนนี้ไทคอน
นี่แหละที่เขาบอกว่าให้ฮารุมาเอาคือกอนี้นะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนมาทำคลิปที่บ้านฮารุนะมาถ่ายคลิปบ้านฮารุถ้าไม่เห็นต้นนี้นะ แสดงว่าเขาไม่ให้ <laughs> ฮารุเอ้ยมาเลยเจ้าสวยมาก
ชมพู ไอ้นี่
ชมพูเลยอ่ะ
เสน่ห์เสน่ห์จันดำด่างชมพู
จันดำด่างชมพู คนฮารุไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็น มันมีกี่สีอะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยนับสีไม่ครบตัวเอง เยอะมาก
อืม
นับสีไม่ครบ สวยมาก
ที่เหลือก็จะมี
นี่พาราโซ
พาราไม่ใช่พาราโซนี่มือเสือ
นี่นี่พาราโซ
อันนี้มือเสือ
อันนี้มือเสือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มือเสือเราก็เพิ่งได้มา แต่ยังกำลังส่ง
ใช่ใช่ที่เหลือก็จะเป็น อันนี้
โอ้โห ไปอยู่บนนู่น
เลด เลดอมอร
อย่าว่าแต่ฮารุนะคะ ว่าอยู่บนขอบรั้วเพื่อนบ้าน
เลดอมอร
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขอขอดูใบนิดนึง นี่ทุกคนดูใบ
พาราโซตก
อืม นี่สวยมาก อันนี้ จันดำด่าง จันดำด่างใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ นี่ทุกคนจะเห็นน้อยอันนี้ก็มีหายาก
นี่
หายาก
อันนี้คือ
เสน่ห์จันทร์ประกายทองด่าง
ประกายเสน่ห์จันทร์ประกายทองด่าง ทุกคนดู
มันมีฮาร์ฟเข้ามาตัวนี้
ดูใบฮาร์ป
จะมีเขียว
ดูใบฮาร์ป
ธรรมดาเขาจะไม่มีเขียว
อ่ะหามาได้ไหมเขาบอกว่าธรรมดาไม่มีเขียวดู อันนี้ดูใบ
พอมันหลุดเขียวปุ๊บมันก็จะโต
นี่ ทุกคนดูใบ คือต้นนี้สวยอ่ะ คือสวยทุกต้นอ่ะ เออ สงสัยฮารุจะต้องมาบ่อยๆแล้วล่ะทุกคน ส่วนอันนี้คือ
โดเมติคัม
โอ้โห เหลืองจริง เหลืองแท้
โดเมติคัมยังไม่มีขาย
เหลืองแน่นอน
โดเม
เหลืองจริง ที่ทุกคน ต้นเล็กต้นน้อย อันนี้ กระดาษขาวเปล่ะคะ ต้นเล็กเนี่ย เนี่ยเนี่ยต้นนี้ต้นนี้
อันนี้ไฟเด็กอันนี้ไฟเด็ก
ไฟเด็กเหรอหนูเนี่ยฮารุมองไม่ออก
อันนี้ไฟเด็กไฟเด็ก ที่รู้ตอนนี้มันยังไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันเป็นลูกมันผมแยกมาผมรู้
ไฟเด็ก เพราะฮารุไม่ไม่ไม่รู้จักต้นพวกนี้ไง
ตัวนี้เพิ่งได้มา
รู้แต่ไว้พื้นพื้นนี่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งทุกคน คือ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว เยอะมาก
ได้มาตอนราคาถูกอะไอตัวนี้ก็มะละกอด่าง
อ่า มะละกอด่าง
มะละกอด่าง ไอตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานวันซืนเอง
อันนี้คือ
ไอนี่ของคนใต้ละหด ละงด
อ๋อ ละงดด่าง
ละงดด่าง
ตัวนี้
แต่นี้
ตัวนี้แรงนะคะ
ว่า อืม
ละงดด่าง ด่างสวยด้วย นะ ขอดูหน่อย
ใบมันหักก็ส่งมาไม่ดี
นี่ทุกคน ละงดด่าง ละงดด่างนี่คือของทางใต้ใช่ไหมคะ
ใช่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  ไม่ได้
อ่า คืนเจ้าของเขานะคะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไปดุ้งดิ้งต่อ อืม อันนี้คือ ไอ้มะละกอด่างใช่ไหมคะ
มะละกอด่าง
มะละกอด่างนี่ บ้านนี้จะค่อนข้างแบบร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะมาก ร่มรื่นมาก อืม
อืม
นี่ทุกคน ที่นั่นนี่ นี่มีปลาคาร์ฟด้วย นอกเรื่องจากต้นไม้หน่อยนะคะ พามาดูปลาคาร์ฟสวยๆ นี่ทุกคน ยันหลังบ้านเลย หลังบ้านก็มีอีกนะคะ คือเยอะมาก ขอลุย นี่หนึ่งสอง โอ้โห ที่บ้านซื้อทำไมเนี่ย ทำไมไม่มา ทำไม
ไอตัวนี้เพิ่งได้มาเนี่ย
ทำไมฮารุไม่มายกที่นี่เนี่ยฮะ
ไอนี้เพิ่งได้มาเนี่ยนี่เพิ่งได้มาตัวนี้ไอนี้อี
ไหนอะ
อีบลู
ดู
อิเล็กทริคเข้าบู
Electric Blue
อืมไฮบริด เพิ่งทำมาเพิ่งได้มา
ไม่ได้มา
ใช่
โอ้โห น้ำท่วมเชียว
ใช่ก็ต้องหล่อน้ำไว้ไง
ท่วมเชียว
อันนี้ขุมทองไอ้นั่นอะไรนะทศกัณฐ์เนี่ยอะไรทุกอย่าง
ไหน อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ทศกัณฐ์ค่ะ
อะไรนะ
เออ
ชื่อมันน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
เหมือน น่าจะไม่ใช่ทศกัณฐ์นะ
ผมเขียนชื่อไว้ไหมผมเพิ่งได้มา
นะ อ่ะ
ผมผมไม่ได้เขียนชื่อ นั่นไหนป้ายไหนใต้ป้ายไหมได้หยิบป้ายป้ายเหลือง
อุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ เพิ่งได้มาเมื่อเดือนที่แล้วพลิกอีกด้านนึง
ราห
ราหู
ู
อ่า
นี่ฮะ ผลราราหูล้อมราหูล้อมเพชร อ่าราหูล้อมเพชร อุบอลสีก็มี นี่โดนขัง ที่โดนขังนี่คือ
เพิ่งได้มา
ของแรง
เพิ่งได้มาอบมาไว้ เขาบอกว่าต้องอบมาได้
ต้องต้องอบแต่ว่าห้ามใบชน ห้ามใบชน ใบช้ำนี่
อืม ไอ้นี่ก็
ขยายเพียบ
ไอ้นี่
ขอโทษนะคะ
อันดามัน
ที่สั่งมาเนี่ย ฮารุที่บ้านอะสั่งมาจะสั่งมาทำอะไรฮารุ แกซื้อมาเพียบเลยทำไมแกไม่มามาตรงไม่มาตรงนี้
นี่เพิ่งตัดเนี่ยที่บอกเพิ่งตัดเพิ่งตัดเพิ่งตัด
หนูก็ตัดเอาไว้
เพิ่งตัดเพิ่งตัด
อันนี้อ่า
ไอ้นี่เพิ่งแยกเมื่อกี้ให้เช้า
ออดิบด่างเหลืองชุมพร
ไม่ใช่ไม่ใช่อันดามันอันดามันตัวนี้อันดามันตัวนี้อันดามัน
ใช่ป่ะ อันดามัน
อันดามันมีสองต้นไปเอา
อันดามันสองต้น
ใบสอยของช่างวิโรจน์มา
ที่บ้านหนูก็มี แต่ว่า เพี้ยไปกินหมดค่ะ เหตุผลของการที่ไม่มีเวลาดูแลมันนะคะ เพี้ยมันก็เลยไปกินหมด
ไอ้นี่นี่โมจิโต้นะ
โมจิโต้
อืม
ไหลมัน
อืม ทำไว้
หนูยังไม่ได้ทำเลยหนูปล่อยมันเลื้อย
เหลือจน
มันเลื้อยจนไม่รู้มันจะเลื้อยไปทางไหนแล้ว
ใช่จนอืมงงแล้ว
อืม นี่นะคะทุกคน อ่า ชมสวน
นี่มีอย่าง
ไม้สวยๆ
มาเบิ้ล
<gasps> คุณเอฟมา
ไม่ต้องเอาได้แล้ว
อืมแต่ก็ต้องให้ วันนี้แหละ ทุกคนดูนะคะต้นไม้ในในสวนเนี้ยจะต้องไปอยู่กับฮารุบ้างแล้วล่ะ แต่ฮารุอ่ะสนใจปลานี่มากเลยทุกคน
เนี่ยเสียบไว้ให้ต้นนี้
ปลาใหญ่มากเลย นี่
เสียบไว้ให้ต้นนี้ รากเยอะแล้วแหละ
อืม
มันแม่มันก็ อยู่ข้างในน่ะเมื่อกี้
อืม
ต้นตอมันอยู่นั่นน่ะ
นี่
เนี่ยใบมันนี่
โอเค สวยงามเดี๋ยววันหลังเราจะพามาชมอีกนะคะรู้ว่า
หรือจะเอาต้นนี้ก็ได้นะ
จะพามาดูให้เขาตัด
ที่จะให้เลือกอะอยากจะเอาต้นไหนได้เอาไอ้ต้นนี้ก็ได้
เขาตัด จะรอวันไหนที่เขาตัดอ่าเขาตัดอะไรนะ
โอ้
ตัดเสน่ห์จันทร์ประกายยกยอดเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
แต่ว่าแต่ว่าต้นนี้สวยกว่าผมว่า
เดี๋ยวจะรอ เดี๋ยวฮารุจะมาถ่ายอีกทีนะคะคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน
ต้น ต้นนี้ใบมันโดนอะไร ไม่ได้ดูมันอืม
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีจ้ะ
สำหรับการพาชมสวนอาเจ้าของสวนขาขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะมาใหม่
อือฮึ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
อืม
บ๊ายบา
โอ้ย
ยน้องตา
มันไปยืนเสียท่าแล้วอ่ะ